สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ CFMOTO KONIK Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาดูการอัพ firmware ของ CFMOTO X หนึ่งพัน Touring ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หรือ X หนึ่งพัน Gen สาม นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปเลือก Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi นะครับ เพื่อให้เขาหาสัญญาณ Wi-Fi ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ครับ เมื่อหาสัญญาณ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi ตัวที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วใส่ password แล้วทำการจอยนะครับ ตอนนี้รอทำการลิงก์นิดหนึ่งนะครับ ครับ รอ Wi-Fi ทำการเชื่อมต่อนะครับ เมื่อ Wi-Fi เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ ด้านบนนะครับจะมีรูป Wi-Fi ขึ้นเป็นสีขาวๆนะครับ ถ้าไม่ต่อ Wi-Fi จะไม่ขึ้นเป็นสีขาวนะครับ ครับ เมนูการอัปเกรดนะครับ จะอยู่ที่ Membership Center นะครับ ก็เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีหัวข้อในการอัปเกรดในแต่ละหัวข้อนั้นๆนะครับ เราสามารถกดเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับทำการกดเลือก System Upgrade นะครับ แล้วไปกดที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วทำการรอนะครับ ระหว่างรอนะครับในการดาวน์โหลดจะใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ดูจากด้านบนนะครับ ด้านบนขวานะครับ ตอนนี้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ Wi-Fi นะครับ ถ้า Wi-Fi แรงจะดาวน์โหลดไวนะครับ ถ้า Wi-Fi ไม่แรงนะครับ จะดาวน์โหลดช้านะครับ ต้องรอนิดหนึ่งนะครับครับในส่วนหน้าจอเล็กอันนี้นะครับ เมื่อเขาดาวน์โหลดเต็มร้อยแล้วนะครับ ให้กดออกนะครับ แล้วทำการ install upgrade ได้เลยนะครับ ครับขั้นตอนนี้ให้กด install update นะครับ กด update now นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ระยะการรอไม่นานมากนะครับ ไม่นานมากนะครับ เป็นการอัปเกรด firmware system นะครับ อ่า ตอนนี้ให้กด Update Now อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ เมื่อกด Upgrade Now ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการนะครับดาวน์โหลดนะครับซอฟต์แวร์ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงขั้นตอนนี้นะครับ ไม่ควรไปแตะสวิตช์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมจะทำการรีสตาร์ตตัวเองนะครับ แล้วก็กลับมาเข้าในหน้าจอหลักอีกหนึ่งรอบนะครับขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการนะครับแตกไฟล์นะครับ หรือเป็นการอัปเกรด System แบบเต็มระบบนะครับ ช่วงระยะนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยนะครับ ช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ไม่ควรไปจับอุปกรณ์ใดๆ สวิตช์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ต้องรอให้เสร็จสิ้นกระบวนการเสียก่อนนะครับ ครับในส่วนของระยะเวลานะครับ ตรงนี้นะครับจะใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับ จากการอัปเกรดแบบเต็มระบบตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ เขาจะทำการนะครับ restart เป็นรอบที่สองนะครับ หน้าจอจะดับไปนะครับ แล้วก็จะ restart หน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เสร็จสิ้นกระบวนการการอัปเกรดแบบสมบูรณ์แล้วนะครับ ครับข้อดีของการอัพ firmware นะครับก็จะทำให้เรานะครับได้รับอะไรใหม่ๆจากโรงงานที่มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะครับ เราก็จะได้รับสิ่งใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเด่นข้อดีของ CFMOTO X หนึ่งพัน Touring นะครับ ตัวรุ่นใหม่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถรุ่นนี้เลยนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ